สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆนะคะ วันนี้ก็มาฉีดยาบำรุง ครั้งที่สองแล้วนะคะ ฉีด เป็น น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักหอยเชอรี่ ผสมกับ ปุ๋ยน้ำนาโน นี่ค่ะ วันนี้ฉีด นี่ค่ะ จะให้ดู ว่าวันนี้มาฉีด ต้นก็ ประมาณเอว นี่ค่ะ ต้นมัน ฉีดครั้งที่สอง ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ผสมน้ำหอยเชอรี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำในบ่อก็หมดแล้ว จะได้อีก หนึ่งครั้ง จะได้ฉีดอีกหนึ่ง จะได้หยดน้ำอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ก็เลยฉีด ปุ๋ยทางใบ เพื่อที่จะให้ แว็กซี่เจริญเติบโต นี่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูใบ ประมาณนี้ ประมาณ1 เมตร คำนวณดูประมาณ1 เมตร นี่ค่ะ สูง บางต้นก็ขนาด บางต้นถ้ายืนอยู่ในร่องนี้ก็ประมาณ จะ ประมาณไหล่ ได้ต้นนี้ ประมาณเมตร 20นี่ค่ะ จากนี้ จะไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าน้ำไม่เพียงพอ นะคะ วันนี้ก็ฝนตกนิดเดียว ฝนตกปล่อยๆ ตกตั้งแต่ช่วง 5-6 ทุ่ม แล้วตอนเย็นก็เลยมา ฉีด นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ต้นมัน นี่ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเทปหน้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ